สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงกันค่ะว่าเรื่องเด่นของคุณในสัปดาห์นี้คือ ทุกข์ใจเรื่องญาติพี่น้อง ในวันที่ เก้า มีนาคม ดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ภพพันธุ เป็นอุจจาวิราช แต่โคจรร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูและดาวคู่สมพลค่ะ เลยมองว่าในช่วงสัปดาห์ที่สองนะคะ คุณจะเจอเรื่องพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะ ความเครียดความกังวลนะคะ เกิดขึ้นนะคะกับปัญหาในครอบครัวของคุณเองค่ะ อาจจะเป็นปัญหาระหว่างญาติพี่น้องนะ เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องที่ดิน หรือความเครียดนะคะที่เกิดกับเรื่องของทรัพย์สินของคุณเองอะค่ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าคุณอะนะคะ ก็มีหน้าที่นะคะที่จะต้องเข้าไปทำอะไรบางอย่างในเรื่องของครอบครัวของคุณนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ที่มาจากเรื่องของการกระทำนะคะ โคจรร่วมกันกับดาวคู่ธาตุและดาวคู่สมพล ทำให้เหมือนว่าเราจะต้องมีหน้าที่เข้าไปจัดแจงนะ มีการทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับเครือญาติ การจัดตารางให้ลงตัว การแบ่งงานกันทำ สำหรับใครที่ปล่อยบ้านให้เช่า ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหรือรถยนต์เนี่ย ก็มองว่าช่วงนี้คู่ค้านะคะ อาจจะตุกติกงอแง ทำให้เราเกิดความเครียดนะ เรียกว่าอาจจะต้องมามีการต่อรองเรื่องของผลประโยชน์ มาคุยเรื่องของราคากันใหม่นะ มาบีบเราสุดๆเลยอะ หรือว่าคู่ค้าของเรานะ ก็อาจจะ วินาศคือหายไปนะ อาจจะเป็นช่วงการเปลี่ยนดีล การเปลี่ยนคู่ค้านะ กำลังเจอเอ่อคู่ค้ารายใหม่ แต่ก็ยังเหมือนจะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ สำหรับคนที่กำลังมองหาช่องทางในการทำมาหากินอยู่นะคะ ว่าทำอะไรแล้วได้ตังค์ ทำอะไรแล้วถูกกับดวง ปรึกษาชีต้าได้ค่ะ ตอนนี้จะมีแพ็กเกจดูดาวประจำตัวและศักยภาพในตัวคุณนะคะ คุณจะได้รับการวิเคราะห์ดวงชะตาทักษะ soft skill รวมถึงตัวอย่างอาชีพที่เหมาะสมกันกับคุณด้วยค่ะ สนใจสามารถทัก Line ไอ ดี Cheetah Astrology ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าใหม่นะ สามารถใช้สิทธิ์ตรวจอาชีพของคุณฟรี วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้น ทักไลน์เพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทัก Line ไอ ดี Cheetah Astrology สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ